สวัสดีครับทุกท่านผมเอกฝั่งทนครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกสี่ครับ วันนี้มาอัดคลิปครับครบอาทิตย์หนึ่งพอดีครับ <coughs> ผมไปซื้อคิวโอมีนครับเป็นคิวตัวโอมีนตัวแรกในชีวิตเลยไปซื้อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ดครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกสี่นี่ครบอาทิตย์หนึ่งพอดี ไปช่วงโปรวันเกิดพี่เหมียวโอมีนครับเขาสิ้นสุดวันที่วันพุธที่ ยี่สิบสามครับ แต่ผมไปวันที่ยี่สิบเจ็ด เลยมีประเด็นครับในกลุ่มไลน์ครับ ในกลุ่มเฟซใน Messenger Snooker และในกลุ่มไลน์ว่าผมไปวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด แล้วไปซื้อโปรครึ่งราคามาได้ด้วยเหรอ ครับ ผมอย่างนั้นผมไม่ขอบอกแล้วกันครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่แต่ว่าผมซื้อมาครับ แต่เสียดายอย่างครับไม่ได้ซื้อของแล้วไปฝากพี่เหมียวเลยครับไปข้างหน้าจะซื้อของไปฝากครับ จัดเต็มครับ นี่ครับ จะพูดอะไรโอ้โหเตรียมคำพูดเยอะแยะหมดเลยครับพอถึงวันตอนนี้ลืมลืมครับ ตื่นเต้นครับคิวโอมีนตัวแรกในชีวิตเลยตื่นเต้นครับลืมคำพูดหมดเลย เอาคิวมาให้ดูกันเลยแล้วกันครับ วันเสาร์ไปประมูลในหัวไดโนเสาร์มาครับที่ดำน้ำได้ว่ายน้ำได้มาดูพูดทำไม วันอาทิตย์ก็มาเอาวันนี้ต่อครับเรื่องเรื่องลงรูปไว้ด้วยกันครับในเฟซก็เลยพูดซะหน่อย โหจระเข้ว่ายน้ำเอ้ย <coughs> โหจระเข้ <coughs> โหจระเข้ว่ายว่ายในน้ำได้ครับ เหมือนจระเข้ของจริงนี่ครับคิวโอมีน ที่ผมซื้อคิวโอมีนอันนี้มาผมไปหยิบมาจากที่ลาวเลยครับไม่ได้สั่งทำ คิวรุ่นคลาสสิก ตัวเริ่มต้นครับ ตอนแรกมีงบไปประมาณ หมื่นห้าพัน ครับกะว่าเอาถึง รุ่น Ultimate ด้ามดำก็ได้สิบสองจำปาก็ได้ตอนนั้น แต่ผมละ แต่มันแต่อันนี้พูดถึงในราคาโปรนะครับ ในราคาโปรภายในวันพุธที่บอกแต่ไปวันอาทิตย์ถ้าถ้าเป็นราคาโปรก็ สิบสองจำปา Ultimate ก็ราคา เก้าพัน เองมั้ง สิบสองจำปา Ultimate แต่ผมมาตัวคลาสสิกมาครับแต่ผมซื้อมาเท่าไหร่ผมไม่บอกครับ แต่ผมซื้อด้ามนี้มาเพราะว่ามันผมดูแล้วผมดูแล้วไม้เข้ามือมากเลยครับ ผมเลยหยิบมาเลย ไม้ปลายตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในรุ่นคลาสสิกได้ครับเนี่ยให้ดูครับ ให้ดูครับ ผมว่ามันน้องๆ Ultimate เลยนะครับเนี่ยด้ามนี้สอนถี่ไปหน่อย แต่ถ้าไม่ดูเรื่องสอนครับดูเรื่องไม้อย่างเดียวนะ นี่เส้นหน้านี่เส้นนี่เส้นข้างถ้าดูถ้าดูไม้อย่างเดียวนะครับ ผมว่านี่มัน มันจะไป Ultimate อยู่แล้วครับตัวนี้ นี่สอนข้างอันนี้สอนหลังครับ ให้ดูครับ นี่ครับ ไม้ดีมากเลยครับ นี่ครับช่างงามอลามแท้ แต่ว่ามันต้องปรับตัวหน่อยครับเพราะไม้อันเดิมของผมอันที่ตบหกแดงหมดโต๊ะในคลิปหกแดงหมดครั้งที่หนึ่งสองเนี่ย มันยาวห้าแปดหัวสิบด้ามสามสิบแล้วตรงตรงตรงแถวๆตรงที่สาวคิวบอกเขาว่าทำใหญ่ทั้งลำนะไม่เอาเรียวๆ แต่พอมาตัวนี้ครับ ตัวนี้เห็นเขียนในเว็บว่า รุ่นคลาสสิกจะเป็นหัวสิบด้ามยี่สิบเก้าครึ่งหนักสิบแปดครึ่งผมเอามาชั่งน้ำหนักสิบแปดครึ่งจริงด้ามก็น่าจะยี่สิบเก้าครึ่งแหละแต่หัวนี่ไม่แน่ใจอาจจะสิบอาจจะสิบแต่ว่าตรงนี้จะเรียวๆหน่อย แขวนเอาไว้ ซื้อมาปุ๊บแขวนไว้เลยครับเพิ่งเอามาซ้อมคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาซ้อมไปไม่กี่ชั่วโมงครับเป็นรอยเลย เป็นรอยเลยครับนี่ครับ เป็นรอยตรง ตรงนี้ครับ เกิดมาจากเกิดมาจากการที่เราแทง ใกล้ๆชิ่งแล้วนะครับแทงตรง วางมือ วางมือแทงแบบนี้ครับสมมุติแทงแบบนี้ แล้วสาวคิวไปสาวคิวไปแล้วไม้มันไป ไปคูดกับชิ่งครับก็เลยเป็นรอยไปแทงไปไม่กี่ชั่วโมงเอง แต่อันนี้ต้องปรับตัวหน่อยครับพอได้มาตอนแรกปุ๊บ ตรงคอตรงนี้มันเรียวๆครับแต่ของเดิมมันใหญ่ เวลาวางมืออย่างนี้มันจะ นิ้วโป้งมันจะเก่งมากครับร้าวๆหน่อย แต่พอแทงไปทักวันหนึ่งก็ปรับตัวได้แล้วครับทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็แทงได้เลยครับ ชอบมากเลยครับ ซื้อมาเท่าไหร่แล้วไม่บอกไม่ได้ครับ ครับขอบคุณครับเอกฝั่งธนครับโอ้อัดตั้งนานครับไม่รู้จะพูดอะไรครับเตรียมมาพูดเยอะแยะหมดเลยครับพอถึงเวลาพูดจริงพูดมั่วไปหมดเลยครับ ตื่นเต้นครับเพราะว่าคิวโอมีนัดแรกในชีวิตครับ ครับขอบคุณครับเอกฝั่งธนครับ